สวัสดีครับ เอฟ ซี พ่อใหญ่หวาด นอนทงที่คิดฮอดคิดถึง นะครับ โอ้ยฝนก็ได้ บังสิมาก็ร้อนมา <laughs> บังสิหยุดก็ร้อนหยุดฝนก็ได้ร้อนนี้ร้อนไป <laughs> ก็ จักเป็นพายุอีหยังดอกล่ะช่วงนี้ก็ได้เขาก็เขียวแล้วน้ำก็มีแล้วอยู่น้ำพ่อดำพ่อเฮ็ดแล้วละ ให้หน้าก็ได้บ่ได้ขาดได้เขินดอก ปกติมื้อวานนี่ก้อนนี่สี่มื้อห้ามื้อผ่านมานั่นแดดเป็นตาหน่าย ห่วย ฝนมันสิมีง่ายบ่น้อมันสิมาง่ายบ่น้อว่าซั่นพ่อใหญ่หวาดว่า ก็คือว่านั่นล่ะหน้าที่ก็คือไปเกี่ยวหญ้ามาให้ควายผูกไว้นำโคกนำป่านี่ละควายก็ได้ผูกไว้ทางนอก <laughs> ผูกไว้ทางนอกในป่าบ่ได้ไว้ในคอก ตื่นขึ้นมาก็ต้มกาแฟต้มน้ำร้อนซะก่อนพ่อใหญ่หวาดก็ได้ สมุนไพรตัวต้มกิน สู้กำลัง มื้อคืนนี่ก็ ห้วยฝนตกนี่พ่อใหญ่หวาดก็ได้ยินข่าวทางอำเภอโนนสังทางอื่นทางไกลนั่นละ ฟ้าผ่าควาย พุ่นน่ะฮ้องฮึมๆอยู่พุ่นน่ะฟ้าก็ได้ ฟ้าผ่าควายยามกลางเว็น ควายอยู่ทุ่งนามันก็คือว่านั่นล่ะควายหากินหญ้ามันก็บ่ฮู้เรื่องเนาะฝนตกมันก็แฮ่งมักแล้วควาย ฝนตกมันก็แฮ่งมักแล้ว ฟ้าผ่า ตายสองตายสามอันนี้ทาง เกษตรทางการเพิ่นก็โทรบอกให้เกษตรกรผู้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายระวัง เพราะว่าฟ้ามันผ่าหมักกะแล่งมัน ผ่าหมักวินมันแนวประดับมันนั่นล่ะ มันบ่ได้ตั้งผ่าโตควายดอก อันแนวมันผ่านั่นมันก็ลงมาฟ้าลงใส่โลหะ ที่แขนข้อมันอยู่นั่นล่ะคือหมักกะแล่ง หมัก ขอหมักคิกมันนั่นล่ะ แล้วก็ คันอยู่นำกันหลายๆตัว มันก็แล่นไปหากันแหละกระแสไฟเนาะกระแสไฟมันก็สอดก็แล่นไปหากัน ช่วงนี้ยามมื้อเช้าอยู่ ตีหนึ่งช่วงตีหนึ่งพ่อใหญ่หวาดได้ลุกขึ้นมาเอาควายเข้าคอกเพราะว่าเอาควายนอนไว้ในป่า <laughs> เอานอนไว้ทางนอกโอ้ย คันสิบ่เอาเข้าก็หาเที่ยมันเป็นคือเพิ่นว่า <laughs> เป็นคือเพิ่นว่าก็คือว่านั่นล่ะหาเที่ยถูกบังมันซวยเนาะ <laughs> คือว่านั่นล่ะเฮ็ดจั่งใด คันมันถึงคราวซวยมันก็ย้านมันเป็นคือเพิ่น นี่แล้วก็บ่เป็นหยังหรอกเอาเข้าในคอกปลอดภัยแล้วพ่อใหญ่หวาดก็ได้นางกวง นาง สาวดอกคูณกระเทิงไอ้เจ้าทองเอกนั่นละเอาเขามาคอกแล้ว <laughs> เอาเขามาคอกเรียบร้อยแล้ว เอาเขามาในคอกแล้วเนี่ยสิออกไปใส่ดอกคูณ มันอันตรายเด้ทางนอกอยู่ในคอกกันละอยู่ในคอกนั่นปลอดภัยแล้วดีแล้ว นี่ละเนาะครับสำหรับเกษตรกรผู้เลี้ยงงัวเลี้ยงควายพ่อใหญ่หวาดก็อยากเว้าอยากเกริ่นให้ฮู้จักเนาะครับยามกลางเว็นหากินหญ้านำทุ่งนำท่านี่คือฟ้ามันฮ้องฝนตกนี่ก็ต้องเอาเข้าห่มหรือว่าปลอดภัยไว้ก่อนเนาะครับมัน มันมีโลหะในตัวควายนั่นล่ะคือกะแลงจังซี่มักหวินจังซี่เนาะครับเครื่องประดับมัน ก็ต้องฟ้ามันก็ลงใส่เครื่องประดับนั่นล่ะลงมันบ่ลงตัวเดียวบ่ลงใส่แต่หมักกะแลงนี่ครับ มันลงใส่ ตัวนี้แล้วก็ คือกระแสไฟมันก็ไปทั่วทีปทั่วแดนน่ะแล่นไฟผ่านเนาะใกล้กันมันก็ไปนำพื้นดินนำหยังได้บริเวณใกล้ๆกันก็อยากเตือนเกริ่นไว้ให้เกษตรกรเพิ่มความระมัดระวังเข้าไปนะครับเพราะว่าก็เคยมีมาหลายหม่องหลายบ่อนตัวอย่าง ที่ฟ้าผ่างัวผ่าควายนี่เนาะครับเอาคันบ่ถึงคราวซวยก็บ่เป็นหยังดอกเฮาก็ ระวังเอาเพิ่มความปลอดภัยเข้าไปหลายๆเนาะครับเนาะพ่อใหญ่หวาดก็ขอคงขออวยลงส่ำนี้เสียก่อนให้ เอฟ ซี เบิดสุผู้สุคนเนาะครับ ร่ำรวยโชคหมานอยู่ดีมีสุขเบิดสุผู้สุคนนะครับพ่อใหญ่หวาดก็ขอสวัสดีครับ